ไฮไฮสวัสดีค่ะ มาพบกับทริปเที่ยวพัทยานะคะ สองห้าหกห้า ค่ะ วันรวมตัวของญาตินะคะ จะเป็นครอบครัวทางสามีของแม่หมวยนะคะ แต่แม่หมวยก็จะสนิทกับครอบครัวสามีมากนะคะ ก็คือมีแต่ผู้ใหญ่ใจดีที่รักและเอ็นดูเรามากนะคะ ต่างฝ่ายก็คือต่างเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะนี่ไงทะเลเห็นทะเลแล้วสบายใจนะคะ เอาความทุกข์ความโศกมาทิ้งทะเลเด้อ สามีเขาก็เป่าผมให้เรานะ ชุดก็จะเซ็กซี่นิดนึงอ่ะเดินทางไปอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่คุณย่าน้องซันเดย์นะคะ ใส่ชุดพลิ้วๆมายืนดูวิวอยู่ที่โรงแรมนะคะ คุณปู่ซันเดย์ก็มา ป๊าป๊าก็มานั่ง อยู่กับปู่กับย่านะคะ มารับลมเย็นๆก็จะสบายใจนะ ในวันที่เหนื่อยจากการทำงาน พอได้มาเที่ยวแบบนี้ก็ผ่อนคลายนะ นี่ อันนี้ป้าเขานะคะป้าก้อยนะ แล้วก็อาเมฆเนาะ วันเกิดอาเมฆนะ เขาก็ลำไปเลยค่ะ เป็นคลิปสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
ไปหาซื้อเค้กเมื่อกี้นี่เงินบ่พอ
สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ เปิดหน้าต่างออกมาก็จะเป็นริมทะเลแบบนี้เลยค่ะ เปิดมารับบรรยากาศสดชื่นตอนเช้านะ น้ำฟ้าๆมองเข้าไปแล้วก็สบายตานะ นี่เด็กๆก็มาเล่นน้ำกันค่ะ น้องซันเดย์ไม่ได้มาด้วยนะคะทริปนี้ นี่ก็จะเป็นหลานสาวสองคนนะคะ เล่นน้ำกับป้ากุ้งนะคะ นี่น้องแอมลูกป้ากุ้งค่ะ มีความสุขมาก นี่แม่หมวยก็มานั่งชิลๆถ่ายวิดีโอ แล้วก็มีไปซบเขาด้วยนะ รักเขาอ่ะ เออ รักเขามากแหละดูดิ แล้วก็หมดไปอีกวันนะคะ กลางคืนก็ไปดินเนอร์กันอยู่ที่ชั้นดาดฟ้านะคะป้าก้อยเขา request มา แม่หมวยเกิดมาก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ ชั้นดาดฟ้าของโรงแรมนี้ป้าก้อยค่ะ สวยไหมเอ่ยทุกคนนี่ ทุกคนก็แต่งตัวในสไตล์ของตัวเองมานะคะป้าก้อยบอกไม่ต้องสนใจใช้ชีวิตไป เอาแบบบ้านๆของเรานี่แหละ ไม่ต้องปรุงแต่งใดๆนะคะ ป้าก็คือสวยไม่ไหวนี่ แล้วก็เป็นเช้าวันใหม่นี่กลับแล้วป๊าป๊าเขาบอกเอาไปกินบ้านเราเธอมันเยอะเสียดายเสียดาย แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ การที่เราได้มาเที่ยวกับครอบครัวนะคะ ทำงานหนักมาทั้งปีนะคะ ก็ได้มาเจอพบปะครอบครัวได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะในแก๊งแว่นตาเขานะคะ นี่จะเป็นป้ากุ้งป้าก้อยนะคะ พี่สาวของสามีแม่หมวยเป็นผู้ใหญ่ใจดีในชีวิตของแม่หมวยเลยค่ะ คุณสามีพอเจอเราเขาก็มีความสุขมาก นี่ก็คือเป็นบรรยากาศในห้องนะคะ มีรูปคู่รูปอะไรมาฝากเด้อ ก็คือนานๆทีนะจะมาสวีทกัน ก็ขอขอบคุณผู้ใจผู้ใหญ่ใจดีทริปนี้นะคะ ที่จัดทริปนี้ขึ้นมานะ มาแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งนะคะ ป้าออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลย ไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายใดๆ ขอบคุณที่เติมเต็มความฝันให้เด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่งที่ไม่เคยมาเที่ยวสถานที่หรูๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณป้ากุ้งป้าก้อยนะ ขอให้อยู่สนับสนุนลูกหลานแบบนี้ไปนานๆนะคะ ขอให้มีทริปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอให้ป้าก้อยกับป้ากุ้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ได้เงินมาก็มาเลี้ยงครอบครัวตลอด นี่ย่าซันเดย์กับป๊าป๊าซันเดย์ก็ถ่ายรูปกันเลย นี่รูปครอบครัวนะคะป้ากุ้งกับป้ากุ้งไม่ค่อยได้ถ่ายนะ จะเป็นป้าก้อยเพียบเลยในโทรศัพท์เป็นพันๆรูปเลยนะคะ นี่ก็คือคัดมาแล้วนะ ไม่ได้ลงทั้งหมดนะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ แม่ก็คือเซลฟี่แค่กล้องหน้านิดๆหน่อยๆนะ ก็คือหุ่นไม่ได้เลยอ่ะ จะถ่ายเต็มตัวก็คือแขนใหญ่มากทุกคน ก็มีภาพคู่มาฝากเล็กๆน้อยๆนะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ดูป้าก้อยสวยมาก ตอนนี้ป้าก้อยผอมมาก แล้วก็เก็บภาพก่อนจะกลับก่อนจะเดินทางจากกันไปก็ขอเซลฟี่หน่อยนิดนึงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ